เมื่อผมตัดสินใจเปิดประจำตัวของกราฟก้า เออลืมบอกเสียงในเกมผมหายนะ
เฮ้ยมามามา
มาแบบนี้ใครเห็นก็ว่าได้
เฮ้ยมามาเอ้าของวิว
หลังจากนั้นผมก็เอา แอล ซี ไอ้ที่หลุดเนี่ยมาใส่ให้กราฟก้า
เอาของวิวไม่ใช่นี่
แล้วก็ทำการอัพเป็นปกติ หลังจากอัพเสร็จหมดแล้ว ผมเลยนึกออกว่ามันยังเหลือเศษเกลืออีก ผมเลยทำการสุ่มอีกรอบ มาดูกันว่าจะได้หรือไม่
เยลโล เจียโลก็เสียวได้ อุ้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มามาเก่ง เก่งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กดข้ามที่เผลอเก่งกดข้ามที่เผลอ เฮ้ย อัพของวิวเมื่อกี้
แล้วคือผมเพิ่งอัพ แอล ซี ของไอเวลเนี่ยไปเมื่อกี้ หัวจะปวด
เอาของวิวไปเมื่อกี้นี่